セルビ。
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะพบกับช่อง SailorB Channel คลิปนี้เป็นการสปอยภาพยนตร์ซีรีส์จากทาง Netflix อย่างเรื่อง Insatiable หรือชิงรักหักมงกุฎตอนที่ เจ็ด และหากเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยดูในตอนก่อนหน้า ก็สามารถกดที่เครื่องหมายที่กำลังขึ้นอยู่ด้านมุมขวาบนนี้ได้เลย ส่วนเรื่องราวในคลิปนี้จะเป็นอย่างไรนั้น เราไปฟังพร้อมๆกันเลย ตอนที่ เจ็ด มิสแมจิกจีซัส ในตอนนี้บ๊อบเริ่มมีศรัทธาในศาสนามากขึ้น หลังจากที่เขาได้เข้าพิธีชำระบาป ดูเหมือนว่าบริกจะมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับพ่อของเขา ขณะที่บ๊อบกำลังฟังเทศน์จากบาทหลวงในโบสถ์จู่ๆคอลาลีก็ได้ส่งข้อความมาว่าเธอพร้อมที่จะคุยกับเขาแล้ว จังหวะเดียวกันกับที่เบอร์นาร์ดก็ได้ส่งข้อความเรียกตัวบ๊อบให้มาหาเขาด่วนในเวลานี้เช่นกัน บ๊อบจึงได้ตัดสินใจไปหาเบอร์นาร์ดก่อน เขาได้เอาคลิปฉาวของคริสเตียนและแพตตี้ให้กับบ๊อบได้ดูในทันที บ๊อบที่ได้เห็นดังนั้นก็รู้สึกหัวเสียเป็นอย่างมาก ก่อนจะถามไปว่าเบอร์นาร์ดเป็นคนถ่ายมันมาใช่ไหม ซึ่งเบอร์นาร์ดก็ได้กล่าวปฏิเสธไปในทันที และบอกไปว่าเขาไม่ใช่คนวิปริตขนาดนั้น แต่ถ้าบ๊อบไม่อยากให้เขาส่งเรื่องนี้ให้กับคุณพ่อบาทหลวงได้ดู แพตตี้จะต้องถอนตัวจากการประกวดไปซะ เพราะถ้าหากเรื่องฉาวนี้แพร่ไปจริงๆ ชีวิตการเป็นนางงามของแพตตี้ รวมไปถึงชีวิตการเป็นโค้ชของบ๊อบก็ต้องจบลงแน่นอน มันทำให้รู้ว่าที่เบอร์นาร์ดต้องขู่บ๊อบเช่นนี้ เป็นเพราะเขาอยากจะแก้แค้นแพตตี้แทนลูกสาวของเขานั่นเอง ในตอนนี้แมกโนเลียที่เสียศูนย์จากการที่แพตตี้ทำแสบไว้กับเธอ ก็ได้มานั่งระบายเรื่องต่างๆให้กับดิกซี่ได้ฟังในสภาพเมามาย เบอร์นาร์ดที่เดินเข้ามาเห็นสภาพของลูกสาวก็ได้พูดตำหนิแมกโนเลีย และขอให้ดิกซี่ดูแลเธอไว้ให้ดีกว่านี้ เพราะไม่เช่นนั้นแมกโนเลียจะหมดสภาพจนไม่สามารถเข้าประกวดในวันอาทิตย์นี้ได้เลย ซึ่งดิกซี่ก็ได้เสนอตัวเองไปว่า เธอสามารถประกวดเพื่อเป็นตัวแทนของบ้านเบอร์นาร์ดได้ หากแมกโนเลียไม่พร้อมเข้าประกวด แต่เบอร์นาร์ดก็ได้กล่าวปฏิเสธไป โดยให้เหตุผลไปว่ามันไม่เกี่ยวกับเรื่องภาพพจน์แต่แมกโนเลียกำลังมีปัญหากับตัวของเธอเอง ซึ่งเราทั้งสองจะต้องดึงสติของแมกโนเลียกลับมาให้ได้ ขณะเดียวกันบ๊อบก็ได้เข้ามาต่อว่าแพตตี้กับคริสเตียน ที่ทั้งสองกำลังสร้างปัญหาใหม่ให้กับเขา ระหว่างที่บ๊อบกำลังพูดบ่นแพตตี้อย่างหัวเสีย แพตตี้ก็ได้คิดไปว่า ตอนนี้เธอมีคริสเตียน เธอเลยไม่ได้รู้สึกกับบ๊อบเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว แต่แพตตี้ก็ไม่อยากเสียความรักแบบพ่อจากบ๊อบไปทำให้เธอตัดสินใจกล่าวขอโทษเขาขึ้นมาทันที ซึ่งบ๊อบก็ผิดหวังในตัวของแพตตี้แบบสุดๆ ถึงเรื่องคลิปที่เขาได้เห็นด้วยเช่นกัน แพตตี้ที่ได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมาก เพราะเธอไม่คิดว่าข่าวฉาวของเธอจะมีคลิปติดมาด้วย บ๊อบจึงได้บอกไปว่า ถ้าหากคุณพ่อบาทหลวงรู้เรื่องนี้ขึ้นมา แพตตี้จะต้องถูกถอดจากการประกวดแน่นอน คริสเตียนที่ได้ยินเช่นนั้นก็เริ่มร้อนตัวขึ้นมาทันที เพราะคุณพ่อบาทหลวงก็คือพ่อของเขา และถ้าหากพ่อแม่รู้เรื่องฉาวนี้ เขาต้องถูกส่งตัวเข้าคุกอีกรอบเป็นแน่ แพตตี้จึงได้บอกกับบ๊อบไปว่า และถ้าหากความจริงที่ทั้งสองไม่ได้มีอะไรกัน แต่เพียงแค่เล้าโลมกันเฉยๆล่ะ บ๊อบจึงได้คิดหาทางออกทางกฎหมาย ว่าถ้าหากในคลิปนั้นไม่ได้มีอะไรกัน มันก็จะไม่ถูกเรียกว่าคลิปสยิว เขาจึงได้นำเรื่องนี้ไปบอกกับคุณพ่อบาทหลวง และยกตัวอย่างเคสที่เคยเจอมา แต่คุณพ่อบาทหลวงก็ได้บอกไปว่า มันก็ยังถือเป็นการร่วมเพศกันอยู่ดี แพตตี้ได้กล่าวขอร้องให้คุณพ่อบาทหลวงอย่าตัดเธอออกจากการประกวด ซึ่งเขาก็บอกไปว่าเขาไม่ได้บอกว่าจะตัดเธอออก เพราะเข้าใจดีว่าแพตตี้เป็นวัยรุ่นที่มีระดับฮอร์โมนที่พลุ่งพล่าน ส่วนการที่แพตตี้ออกมายอมรับและสำนึกผิดก็ถือว่าเป็นการสารภาพบาปอย่างหนึ่ง ซึ่งแพตตี้ก็ยังมีสิทธิ์ในการประกวดต่อไป ขณะที่กำลังพูดคุยกันได้ไม่นานจู่ๆสเตลล่าโรสกับร็อกซี่ก็ได้โผล่เข้ามาบ๊อบกับแพตตี้ที่ได้เห็นเช่นนั้นก็รู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมากก่อนที่คุณพ่อบาทหลวงจะแนะนำไปว่าสเตลล่าได้มาที่นี่เพื่อเป็นหนึ่งในคณะกรรมการของการประกวดและเธอยังเพิ่มการแข่งขันการตอบคำถามในพระคัมภีร์เข้าไปเพื่อให้เด็กสาวที่จะได้ตำแหน่งคู่ควรกับมันจริงๆซึ่งมันก็ยิ่งทำให้บ๊อบกับแพตตี้ต่างรู้สึกไม่พอใจกับเรื่องนี้เป็นอย่างมากเพราะบ๊อบต่างรู้ดีว่าสาเหตุที่สเตลล่ามาที่นี่ก็เพราะเธอจะมาแก้แค้นเขาเท่านั้นระหว่างนี้บ๊อบจึงได้ให้แพตตี้เตรียมตัวอ่านพระคัมภีร์เพื่อที่เธอจะได้ตอบคำถามในการประกวดได้นั่นเองระหว่างนั้นบ๊อบต้องเลื่อนการนัดเจอกับคอราลีไปเพื่อที่เขาจะได้ไปทานมื้อเที่ยงกับสเตลล่าและถามถึงจุดประสงค์ที่เธอได้มาที่นี่ซึ่งมันก็ทำให้รู้ว่าสเตลล่าต้องการจะทำลายแพตตี้เพื่อแก้แค้นบ๊อบจริงๆจังหวะเดียวกันกับที่เบอร์นาร์ดบังเอิญเดินเข้ามาเจอทั้งสองพอดีบ๊อบจึงได้แนะนำสเตลล่าให้กับเบอร์นาร์ดได้รู้จักโดยบอกไปว่าเธอเคยเป็นที่ปรึกษาโค้ชนางงามให้กับเขามาก่อนขณะที่สเตลล่าขอตัวเดินไปหยิบของบอกว่าได้บังเอิญเหลือบไปเห็นข้อความในมือถือของเธอที่ร็อกซี่เป็นคนส่งมาบอกกับสเตลล่าว่าเธอกำลังจะไปช้อปปิ้งโดยการเรียกสรรพนามแทนสเตลล่าว่าแม่ทำให้บ๊อบได้รู้ว่าแท้จริงแล้วสเตลล่าก็คือแม่ของร็อกซี่นั่นเองแต่ประเด็นสำคัญก็คือช่วงอายุของร็อกซี่กับช่วงเวลาที่เขาเคยคบชู้กับสเตลล่ามันดันใกล้เคียงกันทำให้บ๊อบเริ่มฉุกคิดขึ้นมาว่าร็อกซี่ก็อาจจะเป็นลูกสาวของเขากับสเตลล่าก็เป็นได้ขณะที่เบอร์นาร์ดขอตัวกลับออกไปและสเตลล่าได้กลับมานั่งที่โต๊ะบ๊อบก็พยายามจะถามเรื่องร็อกซี่กับเธอซึ่งสเตลล่าก็ได้บ่ายเบี่ยงและขอตัวกลับไปในทันทีเรื่องราวดำเนินให้เห็นว่าดิกซี่พยายามจะมอมแมกโนเลียให้เมาอย่างหนักเพื่อที่แมกโนเลียจะได้เข้าร่วมการประกวดไม่ได้นอนนี่ได้นัดเจอกับสาวอวบผิวสีแปลกหน้าอีกครั้งและทั้งสองก็ได้มีความรู้สึกที่ดีต่อกันแม่ของแพตตี้ก็ยังคงปรึกษาปัญหาของเธอกับคุณพ่อบาทหลวงเพื่อที่เธออยากจะเป็นแม่ที่ดีขึ้นขณะเดียวกันแพตตี้ก็ได้นัดคริสเตียนให้มาหาที่บ้านโดยให้เขาติวเรื่องพระคัมภีร์ให้กับเธอคริสเตียนก็ได้ยื่นข้อเสนอไปว่าเขาจะไปขโมยคำตอบในคอมของพ่อมาให้กับแพตตี้แทนซึ่งมันก็น่าจะง่ายกว่าจังหวะเดียวกันกับที่บ๊อบได้เข้ามาเห็นแพตตี้อยู่กับคริสเตียนเขาจึงขอให้คริสเตียนกลับออกไปในทันทีเพราะเรื่องฉาวของแพตตี้ก็ยังคงเป็นประเด็นอยู่หลังจากนั้นบ๊อบจึงได้แจ้งข่าวกับแพตตี้ไปว่าเธอต้องเตรียมตัวและดูแลตัวเองไปก่อนเพราะเขาจะต้องไปธุระด่วนและจะพยายามกลับมาให้ทันดูเธอประกวดในวันอาทิตย์ที่ใกล้จะมาถึงนี้แพตตี้ที่ไม่เข้าใจก็เริ่มโวยวายกับบ๊อบขึ้นมาบ๊อบจึงได้ตัดสินใจบอกเรื่องที่ร็อกซี่อาจจะเป็นลูกสาวของเขากับสเตลล่าให้กับแพตตี้ได้ฟังโดยระหว่างนี้เขาจะต้องไปสืบเรื่องนี้ให้ได้เพราะถ้าหากร็อกซี่เป็นลูกสาวของเขาจริงๆมันก็แปลว่าสเตลล่ากับเขาได้ผลิตลูกสาวนางงามแสน perfect นี้ขึ้นมาด้วยกันแพตตี้ที่ได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกไม่พอใจขึ้นมาเธอเริ่มตัดพ้อกับบ๊อบที่เขาทำท่าทางจะทิ้งเธอไปกลางทางซะอย่างนั้นแต่บ๊อบก็ได้ให้เหตุผลไปว่า หากร็อกซี่เป็นลูกของเขาจริงๆมันก็เป็นเรื่องสำคัญกับเขาเช่นกันก่อนจะกล่าวขอโทษแพตตี้และรีบเร่งออกไปทำธุระของตัวเองในทันทีซึ่งมันก็ทำให้แพตตี้เริ่มจะฉุกคิดขึ้นมาว่าถ้าหากร็อกซี่เป็นลูกสาวของบ๊อบจริงๆเขาจะต้องเมินเธอแน่นอนนอกเสียจากเธอจะแสดงความตั้งใจของตัวเองให้บ๊อบได้เห็นขึ้นมาจังหวะเดียวกันกับคริสเตียนได้เดินกลับเข้ามาพอดีแพตตี้จึงขอร้องให้เขาเริ่มแผนไปขโมยคำตอบให้กับเธอภาพตัดมาให้เห็นว่าสเตลล่ากับเบอร์นาร์ดได้แอบมาคุยกันบนรถที่ลานจอดรถแห่งหนึ่งและร่วมกันวางแผนที่จะทำลายแพตตี้เพื่อที่จะเอาชนะบ๊อบซึ่งดูเหมือนว่าทั้งสองจะรู้สึกเคียดแค้นบ๊อบไม่ต่างกันนอนนี่ก็ยังคงออกเดทกับสาวอวบผิวสีที่เพิ่งรู้จักกันซึ่งเธอก็มีชื่อว่าดีระหว่างนั้นบ๊อบก็ได้วางแผนที่จะมาหาร็อกซี่ที่ฟิตเนสและแอบหยิบผ้าเช็ดหน้าของเธอเพื่อนำไปตรวจ ดี เอ็น เอ จังหวะเดียวกันกับที่แม่ของแพตตี้ได้เข้ามาเปิดใจพูดคุยกับลูกสาวอีกครั้งแม่เริ่มกล่าวสอนให้แพตตี้อย่าทำผิดพลาดเหมือนกับเธอพร้อมกล่าวขอโทษกับเรื่องที่ผ่านมาทั้งหมดโดยอ้างเหตุผลไปว่าอาจจะเป็นเพราะว่าแม่ถูกตากับยายของแพตตี้ทิ้งไปตั้งแต่เด็กมันจึงส่งผลให้แม่มีพฤติกรรมแบบนี้แพตตี้จึงเริ่มระบายไปว่าตอนนี้บ๊อบก็ทิ้งเธอไปแล้วเหมือนกันในวันสำคัญที่สุดในการประกวดของเธอซึ่งแม่ก็ให้กำลังใจไปว่าแพตตี้ต้องเอาชนะให้ได้ต่อให้ไม่มีบ๊อบก็ตามหลังจากนั้นแพตตี้ก็ได้ตัดสินใจสารภาพความจริงกับแม่ไปว่าเธอกำลังจะโกงการประกวดโดยการบอกให้คริสเตียนไปขโมยกระดาษคำตอบให้กับเธอแม่จึงได้บอกกับแพตตี้ว่าถ้าหากลูกโกงแล้วชนะลูกก็จะไม่มีทางรู้เลยว่าแท้จริงแล้วลูกอาจจะชนะด้วยตัวของตัวเองก็เป็นได้และจงอย่าดูถูกตัวเองเพียงเพราะคนอื่นทำให้เราผิดหวังหลังจากนั้นแม่จึงได้เสนอที่จะช่วยติวเรื่องพระคัมภีร์ไปพร้อมกับแพตตี้ทำให้แพตตี้ได้ส่งข้อความไปบอกกับคริสเตียนว่าเธอขอยกเลิกภารกิจที่ได้ขอเข้าไปแต่มันก็ไม่ทันการเสียแล้วคริสเตียนได้ถูกพ่อจับได้ว่าเขากำลังจะขโมยคำตอบของการประกวดไปและเริ่มเค้นว่าเขาจะเอามันไปให้ใครซึ่งคริสเตียนก็ไม่ได้พูดอะไรทำให้พ่อต้องตัดสินใจยื่นคำขาดที่จะนำเรื่องนี้ไปบอกกับแม่ของเขาในทันทีเบอร์นาร์ดได้กลับมาที่บ้านพร้อมเห็นสภาพเมาเละเทะของแมกโนเลียเขาได้กล่าวตำหนิที่ดิกซี่ไม่ยอมดูแลแมกโนเลียตามคำสั่งที่เขาได้ขอไว้ก่อนที่จะหันไปเรียกสติของแมกโนเลียอีกครั้งว่าถ้าหากเธอยังคงทำตัวแบบนี้ต่อไปสปอนเซอร์และชื่อเสียงที่สร้างมาของลูกก็จะหายไปด้วยแถมแพตตี้ก็จะเอาชนะลูกได้ซึ่งแมกโนเลียก็ไม่อยากให้มันต้องจบลงแบบนั้นแน่นอนหลังจากนั้นเบอร์นาร์ดจึงได้ยื่นซองกระดาษคำตอบที่เขาได้มาจากสเตลล่าให้กับแมกโนเลียเพื่อที่เธอจะได้คว้าตำแหน่งมิสเมจิกจีซัสมาให้ได้ในตอนนี้แมกโนเลียได้กลับมามีไฟที่จะล้างแค้นแพตตี้อีกครั้งเธอได้กลับไปที่ห้องนอนและแอบเสพยาเพื่อปลุกแรงของตัวเองก่อนจะเร่งรีบไปเข้าร่วมงานประกวดที่กำลังจะเริ่มขึ้นในทันทีแพตตี้มาถึงงานพร้อมกับแม่ที่คอยช่วยแต่งหน้าให้กับเธออย่างไม่ถนัดนักพร้อมความกังวลในหัวของแพตตี้มากมายถึงเรื่องที่บ๊อบไม่ยอมกลับมาหาเธอสักทีนอนนี่ก็ได้เข้ามาทักทายแพตตี้ที่ห้องแต่งตัวทำให้แพตตี้ดีใจเป็นอย่างมากที่อย่างน้อยก็ยังมีเพื่อนมาร่วมเชียร์เธอแต่แล้วความหวังของแพตตี้ก็ได้ดับลงเมื่อดีสาวอวบคู่เลสเบี้ยนของนอนนี่ที่เป็นหนึ่งในผู้เข้าร่วมประกวดด้วยเหมือนกันก็ได้มาพูดดักทางเอาไว้ว่านอนนี่มาที่นี่เพื่อเชียร์เธอและไม่ได้มาหาแพตตี้แต่อย่างใด นอนนี่จึงแนะนำให้ทั้งสองได้รู้จักกัน แต่ดีก็ดูจะไม่ค่อยชอบแพตตี้เท่าไหร่นะ เธอเลี่ยงที่จะคุยโดยการรีบเดินจากไปในทันที จังหวะเดียวกันกับที่บ๊อบโผล่เข้ามา และกล่าวขอโทษแพตตี้อย่างเร่งรีบพร้อมบอกกับแพตตี้ไปว่า ตอนนี้เขากำลังรอผลตรวจ ดี เอ็น เอ ของร็อกซี่อยู่ หลังจากนั้นบ๊อบจึงได้เข้ามาช่วยจัดการแต่งหน้าทำผมให้กับแพตตี้ต่อจากแม่ของเธอในทันที เมื่อการประกวดมาถึงเหล่านางงามร่วมแสดงร้องเพลงและเต้นรำบนเวทีอย่างสวยงาม เพื่อบอกความสำคัญของหลักศาสนาผ่านการประกวดในครั้งนี้ ขณะที่แพตตี้กำลังแต่งตัวเพื่อเข้าสู่รอบตอบคำถาม ร็อกซี่ก็ได้เดินเข้ามาพูดจาเหน็บแนมแพตตี้ไปว่า ถ้าหากว่าเธอได้ขยี้แพตตี้ในการประกวดเวทีระดับใหญ่ได้ มันคงจะรู้สึกฟินไม่น้อย หลังจากนั้นร็อกซี่ก็ได้เดินออกไปพร้อมอวยพรอย่างประชดประชันเพื่อให้แพตตี้ชนะในการประกวดนี้ เรื่องราวดำเนินให้เห็นว่าแพตตี้ได้ตอบคำถามอย่างถูกต้อง ตามที่เธอได้ติวมากับแม่ของเธอ แต่มันก็ไม่สามารถทำคะแนนทันแมกโนเลียที่ตอบคำถามไวกว่าได้ และเมื่อถึงรอบแสดงทัศนคติแพตตี้ก็ได้พูดกินใจจากความรู้สึกของตัวเองจริงๆ ทำให้เธอได้คะแนนจากเหล่าผู้ชมในโบสถ์ไปอย่างมากมาย จนได้เข้ารอบสามคนสุดท้าย โดยมีแมกโนเลียกับดิกซี่เข้ารอบนี้มาด้วยเช่นกัน แต่เมื่อประกาศผลแมกโนเลียก็ได้เป็นผู้คว้าตำแหน่งมิสเมจิกจีซัสนี้ไปอย่างง่ายดายจากการโกงของสเตลล่าที่เตรียมกันไว้ตั้งแต่แรก จังหวะเดียวกันกับที่บ๊อบก็ได้รู้คำตอบว่าร็อกซี่ก็ไม่ใช่ลูกของเขาเช่นกัน ในตอนนี้แพตตี้กลับมาที่บ้านด้วยความผิดหวัง เธอนอนคิดทบทวนถึงเรื่องราวของตัวเองอยู่บนเตียง แต่แล้วไม่นานคริสเตียนก็ได้ปีนหน้าต่างเข้าห้องของเธอมา และบอกกับแพตตี้ถึงเรื่องที่พ่อแม่ของเขาจะส่งเขาไปอยู่โรงเรียนเตรียมทหาร คริสเตียนจึงได้เข้ามาชวนแพตตี้ให้หนีไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับเขาที่ฮอลลีวูดด้วยกัน แพตตี้ที่คลั่งไคล้ดาราอย่างดรูเบอรี่มอร์ก็เริ่มวาดฝันของตัวเองใหม่ เธอตัดสินใจที่จะหนีไปกับคริสเตียน พร้อมคำสัญญาที่คริสเตียนได้กล่าวไว้ว่า เขาจะไม่มีวันทอดทิ้งเธอแน่นอน บ๊อบได้เอาผล ดี เอ็น เอ มาให้กับเบอร์นาร์ดได้ดู ว่าแท้จริงแล้วร็อกซี่คือลูกสาวของเบอร์นาร์ด นั่นก็แปลว่าสเตลล่ากับเบอร์นาร์ดก็เคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันมาก่อนด้วยเช่นกัน บ๊อบที่ประหลาดใจจึงพยายามจะถามกับเบอร์นาร์ดเกี่ยวกับเรื่องนี้ทำให้เขาต้องสารภาพออกมาว่าเบอร์นาร์ดรู้ดีว่าบ๊อบเกลียดเขามาตั้งแต่สมัยเรียน และการที่เบอร์นาร์ดไปมีอะไรกับสเตลล่าก็เพียงเพราะเขาอยากจะแก้แค้นบ๊อบเท่านั้น แต่มันก็ดันพลาดไปทำให้ร็อกซี่ได้เกิดขึ้นมา สเตลล่าจึงได้แว้งกัดเราทั้งสอง แต่เบอร์นาร์ดที่ไม่อยากเสียครอบครัวของตัวเองไป จึงยอมที่จะจ่ายเงินเพื่อปิดปากของเธอมาโดยตลอด และเบอร์นาร์ดก็จะทำอย่างนั้นกับบ๊อบด้วยเช่นกัน แต่บ๊อบที่แผนสูงกว่านั้นก็ได้เสนอไปว่า เขาจะไม่พูดเรื่องนี้หากเบอร์นาร์ดยอมให้แมกโนเลียสละตำแหน่ง และให้แพตตี้ที่ได้อันดับสองขึ้นไปเป็นแทน เบอร์นาร์ดที่ไม่มีทางเลือกจึงได้ยื่นกระดาษคำตอบให้กับบ๊อบและโยนความผิดให้กับลูกสาวของตัวเองในทันที เขาบอกไปว่าเขาเจอมันอยู่กับแมกโนเลีย ซึ่งมันก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่แมกโนเลียได้บังเอิญเดินมาได้ยินเข้าพอดีทำให้เธอรู้สึกผิดหวังในตัวของพ่อเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นบ๊อบก็ได้มาหาแพตตี้ที่บ้านพร้อมสายสะพายกับมงกุฎและบอกกับแม่ที่เดินมาเปิดประตูไปว่า ตอนนี้แมกโนเลียถูกริบตำแหน่งคืนเพราะเธอทำผิดกฎทำให้แพตตี้ได้ตำแหน่งมิสเมจิกจีซัสไป แต่แม่ของแพตตี้ก็ได้บอกไปว่า ตอนนี้ลูกสาวของเธอได้หนีไปเสียแล้ว โดยทิ้งจดหมายไว้ให้กับบ๊อบอีกด้วย แมกโนเลียที่เสียใจอย่างหนักก็เสพยาเกินขนาดเข้าไป ทำให้เบอร์นาร์ดต้องเร่งบอกให้ดิกซี่เรียกรถพยาบาลเพื่อมาช่วยลูกสาวของเขา ซึ่งดูเหมือนดิกซี่จะแอบสะใจกับเรื่องนี้อยู่ไม่น้อย ในตอนนี้แพตตี้ได้นั่งรถออกมานอกเมืองพร้อมกับคริสเตียนอย่างมีความสุขขณะเดียวกันกับที่บ๊อบก็ได้โทรหาเธอ แต่แพตตี้ก็ได้ตัดสายทิ้งพร้อมกดปิดเครื่องไปในทันที และชิงรักหักมงกุฎตอนที่ เจ็ด ก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็สามารถเข้ามาพูดคุยหรือคอมเมนต์ที่ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยและในคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดทุกการอัปเดตจากช่องของเรา หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ Sailorb Channel ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ